เส้นเอ็นไหล่ขาดกระดูกหักกระดูกคอเสื่อม เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย แล้วอยู่โรงพยาบาล180 วัน กล้องวงจรปิดเสีย เสียทั้งช่วงเลยครับ นี่คือคดีมหากาพย์ป่วยทิพย์ที่สะท้อนความเชื่อมั่นของระบบราชทัณฑ์ไทย อาการท่านดีขึ้นแล้ว แค่มีความดันสูงนิดหน่อยแพทองธารได้กล่าวไว้ เอ็นไหล่ขาดคนป่วยกำลังใจสำคัญ ภูมิธรรมเวชยชัย ผมเห็นกับตากระดูกหักนี่เห็นจริงนะ สุทินคลังแสง กระดูกคอเสื่อม เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยดนุพรปุณกัน ฟังราชทัณฑ์บอกว่า เราบอกไม่ได้หรอกว่าอาการดีขึ้นหรือไม่ ถ้าคนนั้นไม่ใช่แพทย์ 6 เดือนนอกเรือนจำ180 วัน เวชระเบียนไม่ชัด CCTV เสีย แล้วนี่มันจะป่วยจริงได้ยังไง ตกลงนี่ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์เพื่อนๆลองคิดดูกันละกันพวกเขาเนี่ยพรรคเดียวกันยังคุยไม่รู้เรื่องยังคุยกันคนละโลกเลยแสดงว่าป่วยทิพย์แน่นอนคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า